บ่เหมือน บ่เหมือนไม้เนี่ยภาคกลางเนาะพี่น้อง
ไปหากระต้าไม้
มันมีแหกแหลกได้มากนะพี่น้อง
ก็ว่าจ้า
ครับผู้ใส่กล้องก็ใส่ไปเนาะพี่น้องเนาะกับผมใส่กล้อง ให้พี่น้องทุกคนทั่วโลกให้สาธุด้วยกันได้บุญได้ทานนะพี่น้องเนาะ
คณะก็เลยคือเพาะเออเมียนสนอก
ได้แล้วก็กินมาชิมน้ำเนาะครับเนาะ
ก็เลยไปเอากระลังหนึ่ง
ขอบคุณทุกท่านใจบุญจนท่าน ทำบุญแจกให้พี่น้องปองฝ่ายที่มาที่ เอาบุญทอดเทียนโฮมนะครับเนาะ นี่เป็นกำลังจะทำ การผัดการทอดนะครับเนาะ เอาพี่น้องทุกคนสาธุด้วยกันนะคะ อาหารเป็นที่ผัดเนาะครับเนาะผัดไทยผัดมีแห้วนี่เนาะครับเนาะผัดไทยครับผม ทำผัดไทยใส่กล่อง บ่เหมือน บ่เหมือนไม้เนี่ยภาคกลางเนาะพี่น้อง
ไปหากระต้าไม้
มันมีแหกแหลกได้มันทุกกำลังใจครับผมสาธุด้วยกัน
ไปเอาเจ้าว่าจักขนเอาจักขนจนกูไม่ได้กินของง่ายเหมือนนั้น เออ แหกแมววันนี้ย่ายจัดงานไว้แมวว่าเอาคือพวกบ้านแบบนี้ด้วยเนาะ
ด้วยกันครับผมอืม พี่น้องปองไปเนาะพี่น้องอืม กำลังจะเฮ็ดมีครับผมผัดมีเด็ดลงท่านนะครับเนาะพี่น้องตาด้วยกันครับผมอืม พี่น้องปองไปเนาะพี่น้องอืม กำลังจะเฮ็ดมีครับผมผัดมีเด็ดลงท่านนะครับเนาะพี่น้องตาบ่เหมือน บ่เหมือนไม้เนี่ยภาคกลางเนาะพี่น้อง
ไปหากระต้าไม้
มันมีแหกแหลกได้มันนะครับทุกคนทุกท่านครับผม พี่น้องปองไปทุกคนนะครับทุกคนทุกท่านครับผม พี่น้องปองไปทุกคน ทำบุญทุนทานครับผมคุณยายคุณยายเราก็มาทีมน้ำเนาะ ยายเราก็มาทีม
เรียกว่า
เอาบุญเอากุศลน้ำกันเนาะพี่
ไปเอาเจ้าว่าจักขนเอาจักขนจนกูไม่ได้กินของง่ายเหมือนนั้น เออ แหกแมววันนี้ย่ายจัดงานไว้แมวว่าเอาคือพวกบ้านแบบนี้ด้วยเนาะ
มันไม่พากลางเนาะ ครับผม ทำบุญทำทานกันนะสาธุไปน้องเนาะพี่น้อง มันเป็นเฮ็ดแจกลงทานครับผม ทายพี่น้อง ส่งไปสาธุด้วยกัน บุญกุศลนี่ครับผม บุญบุญนี่มุมีไปกันแจกนะครับเนาะเหมือนนะครับทุกคนทุกท่านครับผม พี่น้องปองไปทุกคน สวัสดีพี่น้องชาวเลียวชาวจีตือทุกคนครับผม มื้อนี้เนาะครับเนาะมื้อนี้ที่พากันเฮ็ดลงทานนะพี่น้องเนาะสาธุ มันก็ได้แจกพี่น้องปองไปเฮาไปกินน้ำทึกน้ำทางนะพี่น้อง ทอดให้โฮมหลายหมู่หลายบ้าน มันไม่พากลางเนาะ ครับผม ทำบุญทำทานนะกันเนาะสาธุสาธุด้วยกันนะครับเนาะ ทำโรงทานครับผม แล้วมีการ ทำบุญทอดเทียนโฮมนะครับเนาะอืมด้วยกันครับผมอืม พี่น้องปองไปเนาะพี่น้องอืม กำลังจะเฮ็ดมีครับผมผัดมีเด็ดลงท่านนะครับเนาะพี่น้องสาธุด้วยกันนะครับเนาะ ทำโรงทานครับผม แล้วมีการ ทำบุญทอดเทียนโฮมนะครับเนาะอืมอืม มันก็ได้แจกพี่น้องปองไปห่อไปกินน้ำทักน้ำทางนะพี่น้องอืมทอดเทียนโฮมหลายหมู่หลายบ้าน น้องเนาะพี่น้องอืม มันเป็นเฮ็ดแจกลงทานครับผม มันกำลังเฮ็ดซอยกันนะพี่น้อง ปองไป ผู้คนผัดกับผัดไปเนาะพี่น้องผัดไทยครับผมผัดมันไม่พากลางเนาะ ครับผม ทำบุญทำทานนะกันเนาะสาธุด้วย อาหารเป็นจีผัดเนาะครับเนาะผัดไทยผัดมีเฮานี่เนาะครับเนาะผัดไทยครับผม ทำผัดไทยใส่กล่อง อืม ใส่บุญสุนทานอืม ทำบุญแจกพี่น้องปองฝ่ายที่มาที่ เอาบุญทอดเทียนน้องเนาะพี่น้องอืม มันเป็นเฮ็ดแจกลงทานครับผม ได้แล้วก็กินมาชิมน้ำเราครับนะ ขอบคุณทุกท่านนะครับทุกคนทุกท่านครับผม พี่น้องปองไปทุกคน สวัสดีพี่น้องชาวเลียวชาวจีเตอทุกคนครับผม มื้อนี้เนาะครับเนาะมื้อนี้ที่พากันเฮ็ดลงทานนะพี่น้องเนาะสาธุทายพี่น้อง ปองไปสาธุด้วยกัน บุญกุศลนี่ครับผม บุญบุญนี่มุมีไปปันแจกเนาะครับเนาะเหมือนสาธุด้วยกันเนาะครับเนาะ ทำโรงทานครับผม แล้วมีการ ทำบุญทอดเทียนโฮมนะครับเนาะอืมมันทุกกำลังใจครับผมสาธุด้วยกันทุกกำลังใจครับผมสาธุด้วยกันครับผมอืมอืมอืมเจ้าของเป็นผู้ไอ้เฮ็ดลงทานเนาะครับเนาะครับผมอืม ให้สาธุด้วยกันนะพี่น้องเนาะครับผมครับนะพี่น้อง ครับผู้ใส่กล่องก็ใส่ไปเนาะพี่น้องเนาะครับผมใส่กล่อง ให้พี่น้องทุกคนทั่วโลกให้สาธุด้วยกันได้บุญได้ทานนะพี่น้องเนาะครับผม เจ้าของเป็นผู้ไอ้เฮ็ดลงทานเนาะครับเนาะครับผม ให้สาธุด้วยกันนะพี่น้องเนาะ ทุกกำลังใจครับผมสาธุด้วยกันด้วยกันครับผมอืม พี่น้องปองไปเนาะพี่น้องอืม กำลังจะเฮ็ดมีครับผมผัดมีเด็ดลงท่านนะครับเนาะพี่น้อง ใจบุญสุนทานอืม ทำบุญแจกพี่น้องปองไปที่มาที่ เอาบุญทอดเทียนทายพี่น้อง ปองไปสาธุด้วยกัน บุญกุศลนี่ครับผม บุญบุญนี่มุมีไปปันแจกนะครับเนาะเหมือนครับนะพี่น้อง
ว่าจ๋า
ครับผู้ใส่กล่องก็ใส่ไปเนาะพี่น้องเนาะครับผมใส่กล่อง ให้พี่น้องทุกคนทั่วโลกให้สาธุด้วยกันได้บุญได้ทานนะพี่น้องเนาะ
ไปเอาแต่ว่าจักขนเอาจักขนจนกูไม่ได้กินข้าวง่ายเหมือนกัน เออ แหกแมววันนี้ย่ายจับยาก็อย่างเงี้ยวะ คือพวกข้าวอย่างนี้ด้วยเนาะไปเอาแต่ว่าจักขนเอาจักขนจนกูไม่ได้กินข้าวง่ายเหมือนกัน เออ แหกแมววันนี้ย่ายจับยาก็อย่างเงี้ยวะ คือพวกข้าวอย่างนี้ด้วยเนาะ
ครับผมนี่เป็น เจ้าของคนผู้ไอ้เจ็ดลงท่านเนาะครับเนาะครับผม ให้สาธุด้วยกันนะพี่น้องเนาะ มันกำลังเกียซอยกันนะพี่น้อง ต้องไป ผู้คนผัดกับผัดไปเนาะพี่น้องผัดไทยครับผมผัดไทยด้วยกันครับผมอืม นะพี่น้องปองไปเนาะพี่น้องอืม กำลังจะเห็ดมีครับผมผัดมีเด็ดลงท่านนะครับเนาะพี่น้อง
อันเขามาขายอันนี้ล่ะเขาเลยผัดอันจิ้มกูไปกินจนอิ่มเออจนว่าอิ่มอัน เออกูเป็น
อืม มันก็ได้แจกพี่น้องปองไปห่อไปกินน้ำทักน้ำทางนะพี่น้องอืมทอดเส้นโฮมหลายหมู่หลายบ้าน มันทุกกำลังใจครับผมสาธุด้วยกันนะครับทุกคนทุกท่านครับผม พี่น้องปองไปทุกคน อาหารเป็นที่ผัดเนาะครับเนาะผัดไทยผัดมีเฮานี่เนาะครับเนาะผัดไทยครับผม ทำผัดไทยใส่กล่อง ไทยใส่กล่องแจกท่าน พี่น้องปองไปเพื่อเพิ่นมาทำบุญทอดเทียนทุกกำลังใจครับผมสาธุด้วยกันนะครับทุกคนทุกท่านครับผม พี่น้องปองไปทุกคนครับผมนี่เป็น เจ้าของคนผู้ไอ้เจ็ดลงท่านเนาะครับเนาะครับผม ให้สาธุด้วยกันนะพี่น้องเนาะ มันไม่พากลางเนาะ ครับผม สมุนสำคัญนะครับสาธุด้วยครับนะพี่น้อง ครับผู้ใส่กล่องก็ใส่ไปเนาะพี่น้องเนาะครับผมใส่กล่อง ให้พี่น้องทุกคนทั่วโลกให้สาธุด้วยกันได้บุญได้ทานนะพี่น้องเนาะ
อันเขามาขายอันนี้ล่ะเขาเลยผัดอันจิ้มกูไปกินจนอิ่มเออจนว่าอิ่มอัน เออกูเป็น
มันไม่พากลางเนาะ ครับผม ทำบุญทำทานนะครับเนาะสาธุด้วยทายพี่น้อง
ก่อนครับพี่น้องก็แล้วกินหอดข้าวหอดของง่าย
ต้องไปสาธุด้วยกัน บุญกุศลนี่ครับผม บุญบุญนี่มุมีไฟปันแจกนะครับเนาะเหมือนด้วยกันครับผมอืม พี่น้องปองไปเนาะพี่น้องอืม กำลังจะเห็ดมีครับผมผัดมีเด็ดลงท่านนะครับเนาะพี่น้องตาโฮมนะครับเนาะ ผมนี่เพิ่งกำลังจะทำ การผัดการทอดนะครับเนาะ พี่น้องทุกคนสาธุด้วยกันนะครับ
ไปเอาแต่ว่าจักขนเอาจักขนจนกูไม่ได้กินข้าวง่ายเหมือนกัน เออ แหกแมววันนี้ย่ายจัดงานก็อีแมวว่า คือพวกข้าวจะดีด้วยเนาะ
ด้วยกันครับผมอืม พี่น้องปองไปเนาะพี่น้องอืม กำลังจะเห็ดมีครับผมผัดมีเด็ดลงท่านนะครับเนาะพี่น้องตาทายพี่น้อง ต้องไปสาธุด้วยกัน บุญกุศลนี่ครับผม บุญบุญนี่มุมีไฟปันแจกนะครับเนาะ